ฟาด ฟาดคุณผู้ชมดูดิถึกมาก ฟาดอืออืออือโอ้โหเดี๋ยว น้องจะถึกไปไหนเดี๋ยว
いつか見た安らかな夜明けをもう一度手にするまで消さないで灯火車は回るよ。
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะกลับมาพบกับผม DeadbyFL Channel อีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Onmyoji Arena กันอีกแล้วนะครับผม แหมคุณผู้ชมครับผม วันนี้เป็นวันที่ผมเนี่ย รอคอยมานานมากเลยนะครับผมเพราะว่ามีตัวละครใหม่ที่ บอกได้เลยว่าผมอวยสุดๆใน Turn Based นะครับผมเป็นตัวที่ผม เห็นแล้วแบบว้าว แล้วก็ปั้นเป็นตัวแรกของ ไอ ดี ใหม่ที่ผมเล่นใน Turn Based เลยนะครับผมนั่นก็คือ น้อนคานิฮิเมะนั่นเองนะครับผม น้อนคานิฮิเมะนะครับผมเป็นปู ปูโลลินะครับผมน่ารักน่ารัก น้อนมาในคราบของแท้งนะครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูนะว่า skill play มันเป็นยังไงมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับผมผมก็จะไปลองในโหมด สาม สาม กันนี่แหละครับผม น้อนจะน่ารักขนาดไหนน้อนจะเล่นสนุกยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
呼んだ。貴様にも愛ゆえの苦しみ、
ต้องมาแล้วน้อนสามร้อยเต๋าพี่ให้น้อนทั้งหมดเลยนะยังยังอีก
教えてやろう。今日もいい天気だね。
ไม่เอา มาเหอะน้อนสามร้อยเต๋าขอเหอะนะ น้อนต้องมาหาพี่แล้วจังหวะนี้
雪は冷たいけど
ไม่เอายูกิออกไป
優しい。火の中で生まれか。見つかっちゃったか。思いこそ。
เจ๊ไม่เอาเจ๊ ไม่ไม่ ไม่จะเอาน้อน
なかなか度胸が。
ขอเหอะน้อน น้อน
暇じゃな。
น้อนต้องมาหาพี่แล้ว ไม่ เออ ไม่ใช่น้อนคูบินาชิสิโหจะเอาน้อนคานิฮิเมะ โอ้โหสามร้อยเต๋า น้อนไม่มาหา อะไร อ๋อ น้อนน้อนเห็นคนอื่นดีกว่าพี่ น้อนไปหาคนอื่น ทำไมน้อนทำกับพี่อย่างนี้พี่อุตส่าห์เลี้ยงน้องปั้นน้องมาใน Turn Based แต่น้องทำกับพี่อย่างนี้ ทำไมอ่ะ <gasps> เอาละผมแล้วก็เข้าเกมกันมาแล้วนะฮะ เราได้น้อนคูบินาชิมาแทนนะครับผม ไม่เป็นไรฮะ จริงๆอยากได้น้อนปูนะ ไม่เป็นไร ผมจะเริ่มรีวิวจากตรงนี้เลยแล้วกัน อยากรู้เหมือนกันว่าน้องถึกขนาดไหน อืม น้อนมาหาครับผม ฟาดไป ฟาดไป ฟาด ฟาด โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมน้อนถึก น้อนถึกมาก อะไรครับเนี่ย โอ๊ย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 เออ อือหือ ทำไมดูรีบกันจัง <laughs> เดี๋ยวสิ ยังไม่เล่นอะไรเลย มาดิ อื้อ ฟาด อย่าหนี ยัง มาดิ ไปไหน อื้อ ฟาด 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 อู้ไถ เออ นั่นแหละไปแล้วหนึ่ง ฟาด ฟาด อื้อ ฟาด ฟาด โอ้ จะตาย ฟาด เออ เนี่ยคุณผู้ชม น้อนถึกมาก ทั้งน้อนซาชิกิ ทั้ง โอ้โห ไถ เออ อืม ฟาด เออ เอ้า โดนลัด ฟาด ฟาด เออ เออ สวยเลน ฟาด เออ ไม่ ฟาด อือ ฟาด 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 เออ เออ อย่ายิงผมครับ ขี้เคียวครับ ใจเย็นฮะ โอ้ น้อนปูนี่ค่อนข้างถึกนะ ถึกมาก อือ สองพุ่มก่อน ไม่มี ขอตังค์มั่งดิ อุ๊ย คุณผู้ชม ผมเจอนกแดง ได้เวลาฟาดจังหนับ โอ้ น้องปูเก็บคิว ไม่ อย่ายุ่งกับเพื่อน อื้อ ฟาด ไปดิครึ่งหลอด ฟาด อือ น้อน น้อนอยู่ไหน น้อนปูเอ้ย ชิน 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 ไม่ทันว่ะ อะไรขี้เคียว หือ หือ มาหือ ฟาด เอ้ย ปู ไม่ อื้อ ฟาด ฟาด โอ้โห ถึกมาก เลือดไม่ลดเลย ตาย อย่าทำผม โอ้ย วิ่ง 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 ฟาด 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 อืม โอ้ดู อุ้ย แดช ฟาด เอ้ย ฟาด อ้า จะตาย เออ เออ ไม่ ทีม อย่าตาย ไอ้ หนีไป ฟาด ฟาด ฮี โอ้โห ทำไมน้อนปูเถื่อนจุงใบ อย่างนี้ต้องซื้อน้อนมาเล่นแล้วแหละ ฟาด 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 วิ่งเร็วไม่พอต้องหายตัวด้วยอือ นั่นแหละ อือฟาดแน่เฮ้ยมึงจะเปิดอมตะอย่างนี้ไม่ได้ฟาดเออโดนไถ ฟาดฟาดโอ้โหฟาดโอ้โห ถึกมาก คุณผู้ชมผมตีนอนไม่เข้า เออและแหลกด้วย <laughs> คุณผู้ชม ผมตีนอนไม่เข้า นอนจะอึดไปไหนเนี่ย นอนถึกมากอือฟาดอือไปดิซูซาบิ ฟาดอือฟาด ฟาดโอ้โหนอนเข้ามาถึงในบ้านเลยเหรอฟาดฟาดฟาด ฟาดคุณผู้ชมดูดิถึกมากฟาดอืออืออือโอ้โหเดี๋ยว นอนจะถึกไปไหนเดี๋ยว ฟาดโอ้โห ฟาดอืออือตายพี่หน่อยอือฟาดฟาดอืออือ ฟาดฟาดเออโอ้โห นั่น นอนถึกมาก โอ้โห ตายแล้วแล้วผมไม่ได้จัดรูจัดของให้คุณพิดาชิตีไม่เข้าเลยฟาดเออไปดิคุณโดเมกิครับเออเออ สวย นั่นแหละครับผม ตอนนี้เรายังอยู่ที่สองนะผม ที่หนึ่งเป็นสีเหลืองนะครับผมทีมน้อนปูนะครับผม โหน้อนปูเก็บเอาเก็บเอานะฮะ บอกเลยว่าน้อนปูโหดมาก ถ้าน้อนปูเกิดนี่คือเอาแทบไม่ลง ถึกมาก อืมดูขนาดโดเมกิยิงมันจะยิงไม่เข้าเลยอ่ะโอ้ยโดนไถไปไหนสโลฟาดฟาดโอ้โห อ้า นอนหิวแรงมากและถึกด้วยโอ้โหตายตายทีมฉันตาย ดูเสียงนอนดีน่ารัก เสียงนอนน่ารักมากเลยอ่ะ คุณขี้เคียวครับ เอ้าวางผิด ยิงเออเด็กเออนั่นแหละลอยลอยเลย ขี้เคียวลอย <laughs> โดนยกแล้วฟาดตายพอดีลอยเลย อือฟาดฟาด ฟาด ฟาดเอ้ยโอ้เยอะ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 ถอยถอยก่อนเยอะเยอะเยอะ อู้ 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 นอนปูอันตรายมาก ดูดิคุณผู้ชมนอนปูเก็บเอาเก็บเอา <laughs> น้องปูถึกจริงครับคุณผู้ชม ถึกมาก เอาไม่ลง โอ้ คิดเคี้ยว ไปไหนคิดเคี้ยวเออนั่นแหละ น้องปู น้องปู ปูเวลสิบแปดแล้วเหรอผมเพิ่งเวลสิบห้าเอง เออฟาดไปดิชิน เออฟาดไปโอ้โหมันมีเกาะสะท้อนด้วย ถอยถอยถอยมาถอยมาอย่าไปบวกอย่าไปบวก เอานอนไม่ลงจริงคุณผู้ชมถึกมากเลยอะ แอบก่อนอย่างนี้ต้องแอบ ยังยังเออนั่นแหละโป๊ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย นดปู ทำไมน้องทำกับพี่อย่างนี้นดปู โอ้โห เออเอาชินชินเลือดนะเลือดนะเออโอ้โห อืม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เกือบเก็บได้แล้วคุณผู้ชมเกือบตายเฮ้ยอ้าเอือ เออถ้าจะมาเยอะขนาดนี้ <laughs> เฮ้ยจะครบสามสิบแล้ว เออเรียบร้อยครับผม ทีมสีเหลืองก็ได้เก็บครบสามสิบตัวไปก่อนนะฮะ น้อนทำไมน้อนถึกขนาดนี้ล่ะ น้อนถึกจริงถึกมาก ทีมผมก็ได้ที่สองไป
カニーカニー、来たわよ。
คานี่คานี่คิดว่าเยอะ ชอบเสียงน้อนอ่ะ <laughs> น้อนน่ารัก
一緒においしいものを探しに行こう。
คุณผู้ชม ในที่สุด ผมก็ได้นอนมาเล่นแล้ว ได้นอนปูมาเล่นแล้วคุณผู้ชมครับผม ในที่สุด ร้อยกว่าเต่าที่ผมเสียไป ผมก็ได้นอนมา เย้ เรามาดูกันดีกว่าครับคุณผู้ชมว่า skill การเล่นของนอนนี่มันจะเป็นยังไงจะเล่นยากเล่นง่ายไหม เราจะได้รู้กันแล้วครับผม เอาละครับผม ตามเมื่อกี้ผมโดนนอนทุบยับเลยรอบนี้นี่ผมจะทุบใครตายไหมเนี่ย เพราะผมไม่เคยเล่นนอนนะใครก็ไม่เคยเล่น ไม่รู้เล่นยังไงเหมือนกัน
カニ姫の怪物に叩かれたら死んじゃう。
ไถอือ ไม่โดน ทุบไม่โดนใครเลยคุณผู้ชม โอ้ no ไม่ทุบหน่อย ไม่ทุบหน่อย ไม่ เออทุบไป โอ้ย <laughs> ทุบใครไม่โดนเลย ไถอือเฮ้ย ไถมันล็อกเป้านี่หว่า สวยสิอย่างงี้ เออเกี่ยว ไม่ให้หนีเออ ทุบ เออทุบไปโดนเออไถไป ไถโดนใครไม่รู้เออ เปิดอติโอ้ยทุบโอ้ยสุดยอด ทุบเออไม่โดน เอามัน โอ้ยโดนเข้าไปนะจิไอ้ถอย ไอ้ทุบไม่เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งไอ้นอนนอนอ่ะ
になるのは嫌だ。
คาไมเรจิมันตบหลังผมอ่ะ โอ้แต่ cooldown ulti นานอยู่นะ โอ้ นี่คือข้อเสียเหมือนกัน ulti พังไฟนาน สงสัยต้องใช้ item ลด cooldown ขี้เขียวขี้เขียวโอ้ขี้เขียวอุ้ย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 เยอะเยอะเดี๋ยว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  ใจเย็นนะทุกคน
あのタコ、焼いたら美味しい。
ทุบเออไม่โดน เหมือน skill ทุบมันจะกันสถานะด้วยนะคุณผู้ชม เหมือนจะกันสถานะฤดูเลือด โอ้ ทำไมเยอะขนาดนี้อะ
なるのは嫌だ。
เหมือนผมมาเป็นกระสอบทรายไงไม่รู้อ่ะ <laughs> รอด้วย เพื่อน นอนตาย นอนตายอย่าบุกเดียว เออไถ โอ้ย ไปไหนอือเออ แต่อันตีไกลอยู่นะ ทุบ ทุบ โอ้ ถอยถอยเยอะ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 ไป
無駄に
โอ้ยอ้า โอ้ แต่ เหมือนเราจะถอยไม่ได้นะ ถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ข้างหน้า อ่ะ
雪国になるのは嫌。
เออ นั่นแหละดีครับผมคุณยูเมกุย เหมือนว่าถ้าไม่มีอีกฝั่งอยู่ด้านหน้าเราเหมือนเราจะ dash ไม่ได้อะเวลาเรา dash จะต้องมีเป้าให้เรา dash ปะไม่แน่ใจ ไปครับผมยูเมกุยเกตไปอีก อะไรมานี่เออ มิเกซึ เธอจะยืนไขอีกไม่ได้เออฮีนฮีนครับ โอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหว แอะ
雪国に。
อือหือ โอ้คาเมราจิเปิดอติโออยู่เมกุยก็ไม่รอด แอก <laughs> คาเมราจิเก็บสามเลยเหรอ ทำไมโหดจังครับ เราต้องแอบ เฮ้ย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 เปิดอือ อือไม่ กิ๊กเกี้ยวอือไม่ อือทุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอา โอ้จังหวะชุลมุนคุณผู้ชมทีมสีเหลืองไม่เก็บจังหวะชุลมุน <laughs> โอ้โห คนอื่นเขาเป็นหลักสิบแล้วเรายังสี่ตัวอยู่เลย <laughs> เออเออไถ ไถเกี่ยวทุบอืออือ อือโอ้ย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 ตายตายอย่ายิงผม ทุบเออเอา ถอยมาถอยมาถอยให้หนีไป อี หนีไปเลือดเธอน้อยหนีไป อ้าเออ โอ้โหโอ้โหเออเก็บไปสองสวยอู้โอ้โหเออเออโอ้โหมันมากครับคุณผู้ชม โอ้ อือเอ้ยไม่ถึง เออ เออไม่ถึง โอ้ยโดนสตันไม่ อย่าทำน้อนเอา เอาโอ้โห โอ้โห ตั้งแต่ผมเล่นมาผมพอจะรู้เลยแหละจุดอ่อนของน้องคืออะไร จุดอ่อนของน้องอย่างแรกเลย cooldown cooldown นานมาก cooldown น้องค่อนข้างนานนะโดยเฉพาะ ulti เนี่ย โอ้โหมีแค่เซอร์ เออใครได้ไปวะ ไม่ใช่เราใครได้อะ ใครได้เมื่อกี้ใครได้มีแค่ซื้อ อ้าย อ๋อเป็นน้องต่ายเป็นทีมเราที่ได้ มีแค่สื่อแต่ว่ายังไงก็ตามไม่ทันแล้วแหละดูดิห้ายี่สิบเก้าสิบห้า <laughs> แล้วจบอย่างไว <laughs> โอ้ตายแล้ว <laughs> จบไวมากคุณผู้ชม อื้อหือ บอกเลยคะแนนสุดยอด พูดเลยพูดได้คำเดียวว่าโคตรสุดยอดคุณผู้ชม อืม ก็ไม่แปลกครับ เอ็ม วี พี นะ นางเล่นเก็บจังหวะชุลมุนเก็บห้าอย่างงี้ <laughs> สวยครับ สวย ดูดูคะแนนผมเป็นไงโหดมาก คิวศูนย์ตายแปด โหดปะล่ะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ยขับตัวเอง <laughs> คะแนนน่ารักจัด ดู ดู คะแนนน่ารักมากคุณผู้ชม ห้าเนี่ย ตั้งห้า คะแนนน่ารักมากครับผม <laughs> เอ้ยแต่น้องเล่นถ้าเล่นดีๆน้องเล่นมันนะ เล่นมันจริง เอาละครับผมก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วทั้งผมกับการรีวิวน้อนคานิฮิเมะหรือน้อนปูโรลินะครับผม อ่าโดยรวมแล้วเนี่ยจากที่ผมสังเกตนะน้อนจะมีข้อเสียหลักๆคือหนึ่ง ulti cooldown นานค่อนข้างนานอะ cooldown ulti ค่อนข้างนานครับผมแล้วก็ จากที่ผมดูนะเวลา dash เนี่ย มันจะต้องมีเป้าให้เรา dash อันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวรอน้อนมาวันศุกร์หน้าเดี๋ยว ผมจะลองดูอีกทีว่าเวลา dash มันจะต้องมีเป้าหมายให้เรา dash หรือเปล่าหรือว่า dash ได้ปกติ อันนี้คือข้อเสียหลักๆของน้อนคือหนึ่ง cooldown นานสองกับสองนี่น่าจะเป็นเรื่อง dash แต่เรื่อง cooldown นี่ ผมว่ามันไม่นี่เท่าไหร่เพราะว่ามันมี item แก้ทางอยู่ item ลด cooldown ค่อนข้างเยอะ น้องน่าจะลด cooldown ได้ ระดับหนึ่งแต่โดยรวมผมว่าน้องเล่นง่าย เล่นง่ายครับแล้วก็เป็นตัวที่ พัง fight ได้ค่อนข้างดีเวลาแบบอารมณ์แบบถ้าเกิดเราไปไม่พัดเราไป กันให้เพื่อนไม่ทันเงี้ยแล้วจังหวะแบบเราอยู่ใกล้ๆเราก็สามารถ กด ulti หมุนแล้วเข้าไปทุบกลางวงได้ทำให้แบบ อีกฝั่งมันกระจายตัวออกไปแล้วเราค่อยเก็บตัว damage อีกฝั่งได้ โดยรวมก็ประมาณนี้ ก็ แล้วข้อดีอย่างคือน้องค่อนข้างถึกแล้วก็ skill ตัวรอดเอาตัวรอดเนี่ยค่อนข้างเยอะ มีทั้ง เวลาทุบเนี่ยมันจะรีเลือดตัวเองด้วยแล้วก็เวลาโดน damage หนักๆเยอะๆเนี่ยเหมือนน้องจะมีโล่ฟองน้ำขึ้นมาอัตโนมัติ เป็นโล่ auto ซึ่งถ้า combo กับ หน้ากากยักษ์นี่ผมว่าน้องยืนนาน key item ที่ผมคิดนะ key item เนี่ยที่น้องควรจะมีหนึ่งเลยคือหน้ากากยักษ์ หน้ากากยักษ์เนี่ยเอามา combo กับโล่ทำให้ยืนนานขึ้นสอง ไอ ไออะไรนะปลอกแขนลด cooldown ปลอกแขนเสียงหลง อ่าปลอกแขนลด cooldown ปลอกแขนลด cooldown เนี่ยผมว่าน่าจะ เป็น key item ตัวหนึ่งที่น้องต้องมีอันนี้จากการที่ผมเล่นนะคาดเดาว่าไอ key item ที่น้องต้องมีมีอะไรบ้างสองอย่างเนี้ย ผมว่าน้องควรต้องออก ช่วงต้นเกม ส่วนของท้ายเกมผมคิดว่าไอช่วงที่เราต้องไขรองเท้าเนี่ยผมว่าน่าจะออกเป็นไอ เกาะรีเลือดเวลาเราออกวง fight น้อนจะได้แบบไม่ต้องกลับบ่อบ่อย อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า key item ที่น้อนควรมีน่าจะสามชิ้นนี่แหละ ก็ ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ